มาฮอดบ้านแล้ว พนักงานมาขนของซอยเอาถือเอาเร็วๆเร็วๆได้ของมา แต่น้ำยืนฝนตกแห้งลูก ถือเบาๆเด้อหอมเด้อมันสิซ้ำเด้อไปไปอย่าให้มันเปื้อนได้ยกขึ้นสูงๆท่านว่า ได้ของมาเฮ็ดโรงทานพี่น้องเอาบุญนำก่อน ของไปเฮ็ดโรงทานกระเพาะปลาจ้ะ และห่อส้มงัวนำ แผนกฟักส้มอยู่ทางนี้ เอาไว้พูดล่ะลูก เฒ่าแก่เพิ่นเอาเนื้อมาให้ฟักส้มไปใส่พาข้าวบุญบ้านมื้ออื่น เฒ่าแก่อ๋อม แม่นก็เลยให้มาฟักซอยกันติล่ะพอได้ใส่พาข้าวจังหัน ซอยกันหลายๆคน <laughs> ทางนี้แผนก เฮ็ดหมากจ้ะหมากในสวนเฮา <laughs> เฮ็ดกระเพาะปลา อันนี้หมาก ได้จักสุดล่ะบ่ได้นับเนาะ <laughs> เฮ็ดได้จักสุดก็ได้ล่ะเฮ็ด ห่อเบิดเลยไว้แจกผู้เฒ่ามื้ออื่นจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นจั่งเบิ่งบรรยากาศต่อ หมากเรียบร้อยแล้วเมนูที่สองเตรียมไว้จ้ะ เฮ็ดกระเพาะปลาใส่เลือดไก่ ก็มีอันนี้สับนำแหน่เด้อมีเขียงบ่
อีหยังล่ะตัว
ข้าวไก่ บ่มีเขียงท่าเขียงอยู่ อันนี้กระเพาะปลาจ้าของแท้ แช่น้ำไว้ให้มันอ่อนๆเราจั่งหนีบ
บ่ได้ใส่ถุงมือ
<laughs>
แม่แฟนบ่มีสูตรใต้ตู้ได้เนี่ย
ฮ้วย
อะไรกันก่อน
ไผคือสิเฮ็ดนำได้คัน <laughs> ใส่อิหยังแหน่นี่
ใส่ เกลือใส่กระเทียม
เออเนื้
ผงนัว
อ4 โล
ยังแต่ข้าว
ใส่เกลือหลายปานใดใส่แล้วบ่
บ่มีสูตรใต้โต๊ะนี่ครับ
ปี๊บ <laughs> มาสิลูกหลานมาสิเฮ็ดนำได้ลางรอบก็เค็มบ่แม่ลางรอบก็จางบ่
นะ
โอ้ย เอ้า
เออ
เกลือใส่แล้วเรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
โอ้ใส่เกลือชูรสกับข้าวแค่นี้สามอย่างก้ระเทียมเนาะ
แห ง สามอย่าง
เนื้อวัวสดๆ
ได้สีครับได้เสียหรือเปล่าแม่
คั่นไปใส่ผ้าขาวอยู่
ซับไปเนี่ยไอ้ต้อย
วัดจ้าเฮ้อ
ไอ้ต้นซับไก่
มาแม่มาซับต้นมึงย่างเฮินอยู่
เขาซับให้เขาซับไป
หายน้องใส่คลิปก่อนพี่น้อง <laughs> น้องข่อยพ่อท่านว่าคือลูกมันบ่
ไอ เอามีตู้อยู่นี่ถัง
นี่ดิเอามีดอันนี้ก็เลยดอกบ่
บ่
ซับ
ทันใส่มีดโตดอก
ซับสามเด้อต้น
สาม
ไก่บางมัน
เออ
บางตอซ้ำ
คอนี่บ่
เออ
คอซับสาม
สาม
บอกเอาอันน้ำเนาะบ่เอาคู่มันน้ำ
เออ นั่นละ
อุ้ยเฮีย พวงไก่บ่ทันตายไก่บ่ทันตาย
ไก่บ่ตายไก่บ่ตาย
ซับสาม สั่นก็มาแต่เช้าในเด้อลูกเด้อโอเค
พอแล้วจ้า
แกก็แค่ ตอนนี้เขาปลาอยู่นะ
อ้าวเฮ็ดแล้วหม้อหนึ่งพอได้ให้พี่น้องซิมแม่ครัวแผนกแม่ครัวแซ่บบ่จ้า
แซ่บจ้าบ่ได้ปรุงเลย
โอ้ยถูกใจผู้เฮ็ดแฮง <laughs> แซ่บบ่ยุ้ย <laughs> ยุ้ยบ่กล้าว่าบ่แซ่บเลย <laughs> แซ่บอยู่บ่ต้น
ว่าบ่แซ่บก็สิ
ตื่นเช้าๆมาเตรียมเฮ็ดของไปโรงทานจ้า อันนี้เป็นสามเกลอผัดให้หอมจ้ะ กระเทียม รากผักชีแล้วก็พริกไทยพี่น้อง ผัดให้หอม แล้วก็เอาไปลงหม้อ นี่จ้ะ เกลือจ้า ผงนัว ซุป คนอร์ซุปก้อน กระเทียมดองใส่ไป1ขวดเลย หม้อเบอร์45จ้ะ น้ำตาลทราย 2กระบวยก็ได้ เพราะว่าเราเฮ็ดไปโรงทานเราสิบ่ได้ปรุงนะจ๊ะ ไปตักเสิร์ฟเลย ให้หวานให้นัวไปเลยจ้า ผงปรุงรส รสดีเลยจ้ะ ช่วงนี้ก็คนนำแหน่เดี๋ยวหม้อสิไหม้ เพราะเราเอาน้ำตาลลง ซีอิ๊วขาวจ้ะ มันจะเป็นข้าวไก่จ้ะ ใส่ลงไปเลย เห็ดหอม กระเพาะปลา จะต้มเลย ต้มไว้ให้เดือดให้กระเพาะปลาเรา รู้สึกว่ามันสุกพู้นล่ะจ้ะ <laughs> เดือดแล้ว ซิมเบิ่งน้ำก็แซ่บนัวพอดีจ้ะ เอาหน่อไม้ลงไปเลยหน่อไม้ไผ่หวานของเรา ต้มไว้ตั้งแต่มันเริ่มออกจ้ะเตรียมไว้เฮ็ดบุญใส่แช่แข็งไว้ เลือดไก่จ้าที่เราต้มไว้แล้ว ไก่ฉีกจ้า เป็นอกไก่ที่เราต้มไว้แล้ว แล้วก็เอามาฉีก บ่มีไข่นกเด้อพี่น้อง นี่ล่ะ เครื่องมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้น โอ้ บ่แม่น <laughs> ใส่เส้นหมี่ เว้าบ่ถูก <laughs> ดีแต่ว่าเราบ่ได้ลงทุนตัวหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ของเราเอง เอาเส้นลงไปขั้นตอนสุดท้าย ให้มันเดือดขึ้นอีกก่อนจ้ะ นี่แผนกปิ้งส้มจ้ะ ส้มงัว ห่อมื้อคืน โอ้ มื้อวาน เว้าอิหยังก็บ่ถืก ข้อยอยากนอนบ่พี่น้อง <laughs> เอื้อยข้อยมาซอยแต่ดึกเลย ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 4 พากันมาเฮ็ดซอยกัน เอาบุญ จักหน่อยก็สิมาเรื่อยๆล่ะจ้ะ มาแพ็คซอยกัน เฮ็ดไปเรื่อยๆ หอมๆ เป็นแล้วล่ะเนาะ ส้มแล้วล่ะ เพราะว่าบ่ได้เอาใส่ตู้ไว้ ห่อบักใหญ่เลยจ้ะ เตรียมไปทำบุญ เส้นหมี่ขาวใส่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวมันเดือดขึ้นมา เราก็ใส่แป้งลงไปบัดนี้ แป้งมันละลายใส่กับน้ำก่อน เดือดแล้วจ้า เดี๋ยวเราเอาแป้งใส่เลยจ้ะ ตอนสุดท้าย แป้งเราคนใส่น้ำเปล่าไว้เรียบร้อย นี่จ้ะ ช่วงเอาแป้งลงเนี่ยก็ต้องคนหม้อไปเรื่อยๆจ้ะ คนกะว่าหนืดพุ้นล่ะ ตัวนี้ใส่แป้งมันเด้อจ้ะพี่น้อง แป้งมันก็ได้ แป้งข้าวโพดก็ได้จ้ะ อันนี้ถุงครึ่งโล ใส่ถุงหนึ่งกับครึ่ง คนไปเรื่อยๆ ถ้ามันบ่หนืดเราก็เพิ่มอีกจ้ะ ต้องจังหวะสิใส่แป้ง เราต้องให้หม้อเดือดๆเด้อพี่น้อง ทางใต้หนืดอยู่ คนไปเรื่อยๆ แป้งสุก เราก็ปรุงเลยจ้ะ มีแต่เครื่องกับเส้น บ่มีผักเลยเนาะพี่น้อง <laughs> หม้อเบอร์ 45 เฮ็ดปีละสี่หน่วย สี่หม้อ เฮ็ดปีละเทื่อจ้ะ บุญบ้านเจ้าของ โอ้ท่านว่าก็มาวินเขามาแล้ว ก็พอเพิ่น ใส่กระเทียมเจียว มันคืออยากเว้าไทยเนาะพี่น้อง <laughs> ผักชีจ้ะ ไปตักใส่ถุงหม้อนี่ เตรียมไปวัด หมากหมากหมากขึ้นรถไปแจกผู้เฒ่า ไผบ่เฒ่าห้ามเอาบ่ <laughs> โอ้หนักบ่บาด <laughs> ใครดอกมันเป็นทหารอยู่ ทหารกำลังปลดแล้วเขาก็ไปรบกันพอดี <laughs> เลยบ่ได้ไปรบซ้ำ <laughs> เออ
ของแซ่บผู้เรา
อันนี้ผู้ได้นี่ <laughs> เอาสาดขึ้นนำในลูกยักผืนไปปูนนางกินข้าว มาฮอดวัดแล้วจ้า ปีนี้คนก็คือสิบ่มาหลายดอกบ้านอื่นเพิ่นย้าน เจ้าของก็ยังย้านอยู่เด้พี่น้องพู้น
เอาไปลงครัวก่อน
บ่ให้ลูกยกมาก็ได้ดอกกับบาด มันสถานการณ์50-50อยู่ ปกติเต็มเลยเด้นี่ เดินนี่มันสิมีหม่องจอด เพราะว่าพี่น้องบ้านอื่นมา เอาบุญนำกัน
ใช่หนังสือ
อันที่สองน่ะมั้งต่อเอ้ยเต่าไปนะนั่นมองเอ้ยวินยืนอยู่นะ
ใช้ประวิน
มองเอ้ยวินยืนอยู่ใส่สินเขียวๆนะ
โอ้โห เอาหน้าให้เขาหลังว่ะ
เข้านาแล้วเนาะ
เขาคือถอยเสียบถอยเสียบดีแท้ ลงไปเบิ่งทางให้แหน่
มาฮอดแล้วจ้า
คนว่าจังซั่นเด้อ
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านมาหาบอย่างดี
บัดนี้แล้ววัดนั้นเป็น
<laughs> สุดยอดผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาผู้ใหญ่บ้านบ้านเฮาฮะ นี่บ่
ของไทยที่บอก
เออแจ้งแจ้งแจ้งอยู่เดี๋ยวถ่ายรูปให้
เพิ่นว่าไว้
ค่ะ
เดือน11มาแล้วนั่นเป็นแนวทางกองเป็นต้นทางของพระเจ้าคนทำบุญมาฝากกฐินมาตั้งตลอด1
เอาไปสละน้ำ
เดือนทุน
หมอฟ้าหมอดำดำ
สิหาได้ดังประสงค์เด้นี่หีดเฮ็ดตามหีดเฮ็ดตามข้องหีด12ข้อง14สืบห้อยตาว่าห้อยปูหลังจากเฮ็ดบุญเดือนเก้าเดือน10เนาะเรียกว่าบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับหรือว่าวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม
มากะหลายถุง
หีด 12 ข้อง14สืบห้อยตาว่าห้อยปูแม่ใหญ่เอ้ยเพิ่นว่าตกฤดูเดือนต่างสายลมมาหนาวหน่วงแม่ใหญ่เอ้ย
ปวดหน้าคนเว้า <laughs> เว้าบ่หันใจเลยนะ <laughs> เว้าบ่หันใจเลย
เดือนนี้ตกบางส่วนตั้งตัวเจ้าเป็นเข่ากรรม ธรรมภากันทำทำบุญตักบาตร
จ้า
ปีนี้รุ่นออกพรรษาเด้ออะไรพระคุณกรรมเรื่องเด้อ
นี่จ้าโรงทานบ้านเฮาหลายเติบอยู่เด้นี่ตำบักหุ่ง
สัพพะคอสัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะไฟ คุณป้าทั้งทำกลางกำลังโกดหาเงินอยู่ใส่โน้เงินดิน
จ้ามีแต่คนงามๆเด้อสาวอำเภอน้ำยืนแหมสาวอำเภอน้ำยืนคือมีแต่งามๆแท้
ส่งให้หลานเด้อ
จ้าจ้าโอเคโอเค
เจริญ เจริญอย่าได้คิด
มาด้วยใจมาด้วยใจ
จ้ากลุ่มแม่บ้านบ้านสุขวัฒนะเฮา
ลงติดลมซอยกันเด้อลงติดลมเนาะอย่าไปย่านมาตลาดตรงขาวบ่ต้องย่านลงติดลมผมติดเตือนเศร้านี่
น้องต้อย นี่จ้าของแม่ต้อยตัวนี้
อ่ะ ก็จะเป็นทีมพี่น้องทั้งบุกลางก็มาหอนแล้ว มา
ไปแจกทางในสลายผู้คนบ้านอื่นได้กินน้ำเนี่ยจ้ะ ทางไหนหัวทางไหนบางหัน คนบ่ค่อยหลาย จ้ะ จ้ะ <laughs> เฮ็ดหยังกันหุ่มหยังกันสามคนใหญ่ๆนี่ <laughs> ใหญ่แห้ง <laughs> กองโฟมเฮาเบิดบ่ เอ้าสองแถวมันบ่เบิดพี่เด้ <laughs> ของเฮานั่นล่ะนี่ เออ เออ โอ้โห ขายดีมากๆแม่ค้าใส่หยังคือแซ่บแท้
บ่ได้ปรุงยากเลย
<laughs> ฮะ อาจจะคว้างไม่ได้กินบ่
ได้กินแล้ว แล้วไม่ได้กินจ่อย
ได้กินอยู่บ่
ได้กิน
ได้กินอยู่บ่
เขาบอกให้ผู้สาวให้ผู้สาวบ่ไป